ชาวไทยในกรุงวอชิงตันร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชา เพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม โดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันจัดขึ้นล่วงหน้า เพื่อให้ชาวไทย ชาวอเมริกัน รวมทั้งตัวแทนจากประเทศต่างๆ ได้มีส่วนร่วมในโอกาสนี้ นายเสกวรรณเมธี อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตัน ในฐานะตัวแทนชาวไทยในสหรัฐ และนายเคิร์ตแคมเบล ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ฝ่ายกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก ในฐานะตัวแทนรัฐบาลสหรัฐ ร่วมจุดเทียนชัยและกล่าวถวายพระพร ให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
Well, I would just say happy birthday to the king. We wish him many more. We wish him good health, and we wish the very best for the Thai people. Frankly, the number of people here, I mean, it is, you're not here, but it's a cold, rainy night in Washington, and we have an absolute full house, probably 2,000 people here, all of whom send very best wishes to the king, all of whom have a deep love for our relationship, and frankly, for Thai people, Thai culture, and Thai traditions. It's very encouraging, heartwarming. It's been a tough year in Thailand, and we're very grateful for this opportunity.
ขณะที่ชาวไทยส่วนหนึ่งที่เดินทางไปร่วมงานบอกว่า แม้จะอยู่ในต่างแดนมายาวนาน แต่ก็ไม่เคยพลาดที่จะเดินทางมาร่วมเพื่อแสดงความจงรักภักดี และร่วมถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่ทางสถานทูตไทยจัดติดต่อกันเป็นประจำทุกปี
คืองานในหลวงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราดูโทรทัศน์แทบทุกวันเลย เวลาเราเห็นภาพในหลวงออกมาประชาชนชาวไทยที่กับจงรักภักดีต่อในหลวง น้ำตาไหลเลยค่ะร้องไห้เลย เพราะฉะนั้นงานในหลวงไม่เคยพลาดนะคะเพราะว่าเราอยู่ในต่างแดนเราก็คือคนไทยถึงยังไงก็ไทย 100%
ขณะที่ชาวอเมริกันที่เดินทางไปร่วมงานกล่าวว่า รู้สึกประทับใจในความจงรักภักดีของชาวไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงดำเนินพระราชกรณียกิจเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยมาตลอด และขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
I want to say happy birthday to the king. It's a wonderful opportunity for us to share this wonderful, blessed event with you and so many of your friends and family here. Thank you.
How about you, ma'am?
I wish the Thai King a very, very happy birthday and good health and many
Many, many, many more years to come, more birthdays to come.
more, more birthdays to come.
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระปรีชาสามารถด้านดนตรีด้วยการนำเสนอและถ่ายทอดเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ เช่นเดียวกับนิทรรศการจำลองโครงการพระราชดำริและเกษตรทฤษฎีใหม่ จัดแสดงให้ผู้สนใจได้ชมแนวทางเศรษฐกิจแบบพอเพียง รวมถึงพระปรีชาสามารถที่พระองค์ทรงคิดค้นกังหันน้ำชัยพัฒนา รวมไปถึงนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระองค์ที่ทรงพระราชสมภพที่โรงพยาบาลเมาท์ทอเบิลในนครเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา เมื่อปีพุทธศักราช 2470 อีกด้วย พินิจการตุลาชม รายงานจากกรุงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกาครับ